โอเค เรามาพบกันเช่นเคยนะครับผม วัยรุ่นทุนน้อยนะครับ มาเรามาดูกัน ทุน สองร้อย บาทเหมือนเดิมนะครับ รู้สึกว่าเมื่อวานเราจะล่วงมานะครับ ไม่ได้ตังค์กินหนมเลยนะครับ เหมือนเดิมครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ ออโต้ก่อนเลย ปรับเรทเบาๆไปก่อน มาเรามาดูพัดถังซัมจั๋งกัน มันจะจั๋งจริงไหมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้เฮียด้วยนะครับผม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรเล่นนะครับ หรือดูนะครับ เดี๋ยวติดงอมแงมเลย <laughs> ไม่น่ารอด <laughs> หยุดก่อน หยุดก่อน <laughs> หยุดก่อนลูกพี่ <laughs> ทุนน้อยครับ ทุนน้อย โอเค เข้ามาแล้วมาดูไปด้วยกัน จะล่วงอีกไหมนะครับผม มา โอ้โห เงียบเหงาซะงั้น มาลูกพี่ คือตัวอะไร เฮียไม่เคยเล่นนะครับเกมนี้ เขาเรียกแบบภาษาบ้านๆผมเรียกพระถังซัมจั๋งแล้วกัน ซึ่งหงอคงว่างั้น คืออะไร โอ้โห ภาพอย่างอลังการ มา เท่าไหร่ เท่าไหร่ โอ้โห อย่างอลังการก็นึกว่าจะเยอะ มา ไปต่อครับ ไปต่อ วัยรุ่นทุนน้อยครับ มาครับ วันนี้รู้สึกว่าเน็ตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เป็นกึกกึกกักกักยังไงไม่รู้นะครับผม มา ไปต่อครับ วันนี้เฮียก็เล่นของ slotxo เหมือนเดิมนะครับผม หรือตามลิงก์ที่เฮียเล่นเลยครับ แอดมินใจดีนะครับผม ช่วงนี้ได้ยินว่ามีโบนัสมีอะไรด้วยนะครับ สนใจก็ทักมาได้ตามลิงก์เลยครับ คืออะไรเนี่ย คืออะไร เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย อะไรนะ โอ้โห รอภาพกระตุกเลยครับลูกพี่ ลองเพิ่มเหรียญดีไหมเรา ทุนเรามาแล้ว มา ไปต่อลูกพี่ ช่วงนี้เสียงก็เป็นเพี้ยนเพี้ยนหน่อย หนักหน่อยครับช่วงนี้ <laughs> โอเคครับผม เข้ามาลุ้นไปด้วยกันนะครับ ผมจะมีตังค์กินหนมเปล่า ไปต่อครับ มาหน่อยลูกเพ่ คืออะไร เท่าไรเท่าไรกระตุกอีกแล้ว มาเรามีทุนแล้ว พอมีทุนแล้ว ไหนลองขึ้นไต่ระดับ เบ็ดดิ มาไปต่อครับผมทุกคน นั่นไง หงอคงกำลังจะแปลงร่างและได้เหรียญหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยมาไปต่อครับผมทุกคน เทคนิคเฮียมีอยู่ ทุนน้อยแล้วก็เบ็ดเบาๆไปก่อน พอเริ่มมีหน่อยแล้วก็ นะ อะไรประมาณเนี้ย ได้แล้วก็พอนะครับผม ไม่ได้ว่าเล่นจน เหมือนเฮียนะครับ เฮียหมดไปเยอะ ไปต่อนะครับผม ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ตังก็ไม่ค่อยมีด้วย เฮียก็หมดไปเยอะอยู่ครับ ตังกินหนมไม่มี คืออะไร โอ้โห เอาซะตื่นเต้น ไปครับ ถอยหน่อย โยกสเกลหน่อยนิดนึง หลอกล่อด้วยเทคนิค โดยเฉพาะทาง ไปต่อครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ เกมนี้มันชื่อเกมอะไรบอกบอกบอกเฮียด้วยนะครับ เพราะว่า เฮียไม่รู้ ค่อนข้างจะตกภาษาหน่อย เรียนมาน้อย <laughs> ใครรู้จักชื่อเกมนี้ก็ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ อ้าวเฮ้ย มันบอกว่าโบนัส แต่ภาพเนี่ยลอกค้างไปเลยนะครับ คืออะไรเนาะ ฟรีทูยี่สิบ มาลองของใหญ่อะไรเนี่ย อย่าหลุดก็เป็นพอเด้อลูกพี่เด้อ มา โอ้โห เกมนี้น่าจะ เอฟเฟกต์เยอะมากเลยครับ ไม่ได้เลย มาดิลูกพี่ จะค้างไปไหน มาครับ มาครับ เร็ว เข้าโบนัสทั้งทีกระตุกซะงั้น โอ้ โบนัสรู้สึกว่าจะให้เยอะมากนะครับ เฮียสังเกตดูนะครับ โบนัสเยอะมากครับ โหตั้งสิบครั้งอ่ะใช่ไหม สิบครั้งหรือห้าครั้ง ห้าครั้งใช่ไหมครับ ดูเมื่อกี้เนี่ยเข้ามาเลย วันนี้เฮียน่าจะมีตังกินหนมแล้วครับ ดูดูแล้ว ไม่น่าจะพลาด ไปต่อครับ คืออะไร ไม่ได้ มา เท่าไหร่ เท่าไหร่ลูกเพ่ น่าจะฟรีสิบครั้งนะครับ ถ้าเดาไม่ผิดนะครับ <coughs> ดูจากฝั่งแถบฝั่งขวานะครับ ส่วนมากเฮียก็จะไปนู่นแล้ว Free Fire ครับ <laughs> Free Fire บ้าง stream ไปเรื่อยเปื่อยครับ แค่อยากได้ตังค์กินหนมครับ เสี่ยงดวงหน่อย มาลูกพี่ อะไรวะ จบที่สามร้อยเจ็ดสิบสามบาทครับ โอ้โห ทุนเรามาเป็นหกร้อยแล้วนะครับผม จากสองร้อยนะครับ น่าจะ เดี๋ยวรอ รอสัก คลิก มาลองดู ได้ไหม มา ทุนน้อยนะครับ เมื่อกี้นี่กดแค่เบ็ดห้าเองนะครับ ก็ยังล่อเข้าไปตั้ง สามร้อยเจ็ดสิบสามหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้เป็นเบอร์เบอร์หน่อยครับ โอเค เฮียก็จะคลิกไปอีกน่าจะ เก็บตังค์ไว้กินขนมนะครับผม มาอีกประมาณ สี่ตาแล้วกัน เนาะ เอา โอ้ย นึกว่าจะเยอะ เย็ดเค มา ว่าจะหาตังค์กินขนมหน่อยวันนี้ได้แล้ว วันนี้ไม่ล่วงแล้ว โอ้โห ภาพอย่างอลังการครับ ดูดิ ดูดิ เท่าไหร่ สิบห้า นึกว่าจะเยอะ ยังให้ผมไปต่ออยู่ เพิ่มเลยแล้วกัน มา มา โอเค เฮียขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ พอแล้ว ได้ตังค์กินขนมแล้วครับผมวันนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เหมือนเดิมนะครับผม ขอบคุณครับอีกรอบนะครับ สวัสดีครับผม